Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ กลับมาพบกับไอเดียบ้าน เราก็จะมีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะ และเพื่อไม่เป็นการพลาดทุกๆคลิปของไอเดียบ้าน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ เพราะว่าไอเดียบ้านนะคะ จะมีไอเดียสำหรับการสร้างบ้านมาฝากกันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็เช่นเคยค่ะเราก็มีแบบบ้านสวยๆมาฝากกันนะคะ และวันนี้นะคะเรามากับบ้านชั้นเดียว เป็นสไตล์โมเดิร์นลอฟท์นะคะ งบก่อสร้างราคาประหยัดค่ะ อย่ารอช้าเลยนะคะ ไปติดตามรับชมรีวิวนี้กันเลยจ้า และนี่ล่ะค่ะจะเป็นหน้าตาของบ้านสไตล์โมเดิร์นลอฟท์หลังนี้นะคะ ลักษณะการออกแบบจะเป็นบ้านพักอาศัยชั้นเดียว เป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ หลังคาจะเป็นแบบยอดนิยมเลยนะคะ เป็นแบบเพิงหมาแหงนค่ะ เรียบง่าย เล็กกระทัดรัดนะคะ โดยส่วนมากแล้วนะคะ บ้านสไตล์โมเดิร์นจะออกแบบหลังคาเป็นทรงเพิงหมาแหงนนะคะ เพราะว่าก่อสร้างได้รวดเร็ว ง่าย แล้วก็ประหยัดงบในการก่อสร้างค่ะ และส่วนหลังนี้นะคะ ผนังภายนอกจะออกแบบเป็นปูนลอฟต์นะคะ สวยเท่ทันสมัยค่ะ ใช้ประตูและหน้าต่างก็จะเป็นแบบกระจกนะคะท่านผู้ชม ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ จะมีระเบียงขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถทำกิจกรรมได้ ก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะ และทางด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ก็ยังมีการต่อเติมระเบียงออกไปอีกนะคะ มีการมุงหลังคาออกไป เพื่อสลับเป็นที่พักผ่อนหรือว่าเป็นที่ทานข้าว และในส่วนของรอบตัวบ้านนั้นนะคะ ก็มีการเทพื้นคอนกรีตด้วยละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการออกแบบจัดสรรพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในนะคะ จะมีห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว เป็นผนังปูนลอฟต์เช่นกันนะคะ ในส่วนของฝ้าเพดานก็จะออกแบบเป็นแบบเรียบสีขาวนะคะ ข้อดีของการใช้สีขาวภายในบ้านนะคะ จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายนะคะ เวลาที่เราเปิดประตูเข้ามานะคะ พอเห็นสีขาวแล้วก็จะรู้สึกว่าสะอาดสะอ้านน่าอยู่นะคะ และในส่วนของพื้นนะคะ ก็จะเป็นพื้นปูนแบบขัดมันค่ะ และสำหรับฟังก์ชันภายในของบ้านหลังนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มาพร้อมกับระเบียง และก็มีระเบียงส่วนตัวอีกหนึ่งที่นะคะ และหลายๆท่านคงอยากจะทราบงบประมาณในการก่อสร้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ งบประมาณในการก่อสร้างบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะท่านผู้ชม คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ และท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ คงอยากจะทราบนะคะ ว่าบ้านสไตล์ลอฟต์เนี่ยมีที่ไปที่มาอย่างไรนะคะ ทำไมช่วงนี้บ้านสไตล์ลอฟต์หรือว่าคาเฟ่หรือว่าบ้านชั้นเดียวต่างๆนะคะ นิยมสร้างออกมาเป็นสไตล์ลอฟต์บ้านสไตล์ลอฟต์ก็คือบ้านที่เน้นบรรยากาศดิบๆเท่ๆนะคะ โดยจะปล่อยให้เห็นโครงสร้างภายใน และพยายามทำให้ห้องเนี่ยดูโอ่โถงมากที่สุดนะคะ ซึ่งบ้านสไตล์ลอฟต์นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากฝั่งตะวันตกในยุคอุตสาหกรรมค่ะ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงหลังสงครามนะคะ ที่พื้นที่โรงงานน่ะจะถูกให้ทิ้งร้าง จนได้มีคนบางกลุ่มนะคะ ได้ดัดแปลงทำเป็นที่พักอาศัย ก็เลยกลายเป็นบ้านลอฟต์มาจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ และมาจนถึงยุคสมัยนี้นะคะ บ้านสไตล์ลอฟต์ก็ได้ถูกออกแบบมาเป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่นะคะ หรือแม้กระทั่งจะเป็นโรงแรมและก็รีสอร์ทก็มีค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับบ้านสไตล์ลอฟต์ที่ราคาไม่ถึง สองแสน หลังนี้นะคะ ในส่วนตัวของไอเดียบ้านแล้วชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบ้านสไตล์นี้จะเข้ากับธรรมชาติ และเราสามารถจัดสวนหย่อมนะคะ หน้าบ้านจะทำให้เข้ากันมากๆเลย ถือว่าน่าอยู่มากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ สำหรับงบที่ไม่ถึง สองแสน นะคะ และถ้าหากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์กันใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจแบบบ้านแบบอื่นสามารถบอกไอเดียบ้านได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาเป็นไอเดียให้ดูใน อี พี ถัดไปค่ะ และอย่างที่เคยได้แจ้งไปนะคะ ทางไอเดียบ้านยังไม่ได้รับสร้างบ้านนะคะ เราเพียงแต่แชร์ให้ท่านผู้ชมได้ชมถึงไอเดียในการสร้างบ้านงบประหยัดนะคะ และราคาก่อสร้างที่ลงก็จะเป็นราคาจากเจ้าของบ้านเท่านั้นนะคะ ในส่วนราคาที่สร้างจริงอาจจะขึ้นอยู่กับการเลือกใช้วัสดุในการก่อสร้าง และราคาค่าแรงของแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราค่ะ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และสามารถพูดคุยกับไอเดียบ้านได้อีกสองช่องทางนะคะ นั่นก็คือทาง ไลน์ Official แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ค่ะ ไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปนะคะ และสำหรับวันนี้นั้นไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ